สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับช่องดอลล่า Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมากินน้ำเป๊ปซี่กัน อ้าว ช่วยหน่อย มันใช่โค้กปะ ว่าเราจะเป็นโค้กนะ ทำไมพอดูดไปดูดมาเหมือนชาเขียวเลย เดี๋ยวให้ดูเอง แก้วที่หนึ่งค่ะ นี่วิธีใส่นะคะ ก็ทำแบบนี้เลย ถ้ามันมีฝาแบบนี้นะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แค่นี้พอ อย่าลืมปิดฝาไว้ด้วยนะคะ พอดูดทั้งบนอ่ะ ชาเขียว พอดูดทั้งล่างอ่ะ เป็นโค้กปะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่จบเท่านั้น บ๊ายบายนะคะ